สังเกตนะคะ ต้มแค่หนึ่งชั่วโมง บี้ง่ายมากเลยค่ะ ป้ายุ้ยทดลองต้มถั่วแดงให้นิ่ม เปื่อยง่ายโดยใช้เวลาน้อยนะคะ ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่พอใจ ก็อยากจะเอาเคล็ดลับเนี้ยมาแบ่งปันเพื่อนๆ ป้ายุ้ยใช้ถั่วแดง แต่ว่าถั่วแดงอันเนี้ยป้ายุ้ยไม่ได้ล้างน้ำ แต่จะใช้น้ำต้มเดือด เอามาแช่ สองชั่วโมงนะคะ น้ำที่เราจะใช้แช่ถั่ว เราต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเนี่ยไปแช่ถั่วกันเลยค่ะ เทน้ำเดือดให้ท่วมถั่วเลยนะคะ แล้วเราคนถั่วให้กระจาย เพื่อที่ความร้อนจะได้ไปได้ทั่วถึงค่ะ ที่สำคัญเราต้องหาฝามาปิดกะละมังที่เราแช่ถั่ว ไม่ให้ความร้อนระบายออกข้างนอก ความร้อนจะได้ทำให้ถั่วนุ่ม และจากตรงเนี้ยเราจะจับเวลาในการแช่ สองชั่วโมงนะคะ ครบ สองชั่วโมงแล้ว ถั่วเม็ดใหญ่ขึ้น อูมขึ้นจากการดูดน้ำ ถั่วที่เราแช่จะสังเกตว่านิ่มขึ้น สังเกตที่เราสามารถเอาเล็บจิกแล้วขาดได้ง่าย ถั่วที่มีความแข็งแบบกรวดเลยนะคะ อย่างถั่วแดงเนี่ย ถ้าเราสามารถแช่แล้วมันนิ่มมีลักษณะเนี้ย เราจะสามารถต้มให้นิ่มได้ง่ายนะคะ แล้วเราเอาถั่วไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนต้ม เราล้างถั่วให้สะอาด เราจะเห็นชัดเลยนะคะว่าถั่วมีความอูม เม็ดโต จากการดูดน้ำเราเปิดไฟกลางให้ถั่วเดือดก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนมันกระจายทั่วถึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ พอน้ำต้มถั่วเริ่มร้อนจัด อย่างนี้เราจะต้องเบาไฟลง เพราะว่าการที่เราจะเคี่ยวอาหาร ผักหรือเนื้อสัตว์อะไรที่มีความแข็งหรือหรือแม้แต่เม็ดถั่วเนี่ย เราจะต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อน เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรง สุกนิ่ม แต่จะกินแล้วกระด้างจะไม่นุ่มละมุนนะคะ ป้ายุ้ยจะเบาไฟ การเบาไฟเนี่ยใช้ไฟอ่อน เราไม่ใช่แค่หมุนที่หัวเตา เราต้องดูลักษณะการเดือดด้วยนะคะ ว่าการเดือดนะมันเดือดมากหรือเดือดน้อย อันเนี้ยป้ายุ้ยจะใช้เดือดประมาณขนาดนี้เดือดแบบน้ำนิ่งๆเล็กๆอย่างนี้ เพราะว่าหลังจากเนี้ยหลังจากที่เบาไฟเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราต้มอย่างเนี้ยเราจะได้ถั่วที่นุ่ม บางเม็ดก็ถึงกับเปื่อย เพราะว่าสำคัญมากสำหรับสำหรับการต้มของที่มีความแข็งแล้วต้องเคี่ยว เราจะต้องใช้ไฟ ไฟที่ค่อนข้างอ่อน ถ้าเราใช้ไฟแรง เปลืองแก๊สแล้วก็นุ่มแต่จะกระด้างเคี่ยวเนี่ยถ้าน้ำมันเริ่มแห้งป้ายุ้ยก็จะหยอดแค่นิดหน่อย เพราะว่าเราเคี่ยวน่ะใช้ไฟอ่อนน้ำจะแห้งช้าอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ เราเคี่ยวครบชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วดูเม็ดถั่วใหญ่มากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปิดเตากันเลยนะคะ ให้สังเกตนะคะ ว่าเราบี้ถั่วแดงได้ง่ายขนาดไหน คราวนี้การต้มถั่วแดงก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ถั่วแดง กับการกินสลัด น้ำเต้าหู้ หวานเย็นไอติม ไส้ขนมก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของป้ายุ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ